รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจรป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา ณ โรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม โครงการฝึกอบรมเยาวชนขับขี่ปลอดภัย เสริมสร้างวินัยจราจร และป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียน รุ่นที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชำนาญแตงจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนางอรทัย วงศ์วัชรมงคล นายอำเภอท่ามะกา นายศิรันบุญสังปลัดอาวุโสอำเภอท่ามะกา นายประสงค์กระต่ายทองกำนันตำบลพระแท่น นางจรัสชินวัฒนาการ รองผู้อำนวยการรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนพระแท่นวิทยาคาร นางสาวรพีพรเมืองวง รองผู้อำนวยการโรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร คณะอาจารย์โรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร เทศบาลตำบลพระแท่น คณะวิทยากรสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่ ปภ.กาญจนบุรี และนักเรียนผู้เข้ารับการฝึกอบรมให้การต้อนรับด้วยรัฐบาลได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนของประเทศ ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยทางถนนรวมถึงการลดอัตราการเจ็บป่วย และการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากอุบัติเหตุทางถนน ก่อให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจ ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาประเทศ ซึ่งสาเหตุสำคัญได้แก่การขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด การดื่มแล้วขับ และการขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัย โดยยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุทางถนนสูงสุดคือรถจักรยานยนต์ ด้วยความสำคัญของปัญหานี้ กรมป้องกันสาธารณภัย ในฐานะหน่วยงานกลางของรัฐจึงจัดทำโครงการนี้ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุจราจรให้ลดน้อยลงตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรม มีความรู้มีทักษะ คิดการเอาชีวิตรอดบนท้องถนน เกิดความตระหนัก และเป็นตัวอย่างที่ดี มีวินัยและปฏิบัติตามกฎจราจร มีความรู้กฎหมายจราจร และนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน และปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องเมื่อเกิดอุบัติภัยขึ้น
ทองกำนันตำบลพระแท่น คณะอาจารย์โรงเรียนพระแท่นดงรังวิทยาคาร คณะน้องๆนักเรียนนายร้อยตำรวจนะครับ ที่มาสังเกตการณ์ในวันนี้ ท่านวิทยากร ท่านสื่อมวลชน และน้องๆนักเรียนโรงเรียนพระแท่นดงรังที่รักทุกท่านครับ วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ท่านร้อยโททศพลชัยโคมินนะครับ ท่านติดภารกิจได้มอบหมายให้พี่แล้วกันนะครับ พี่อธิสรรค์อินตรานะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมา พบปะและก็มาเยี่ยมเยียนน้องๆแทนท่านในวันนี้นะครับ ซึ่งก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม เยาวชนขับขี่ปลอดภัยเสริมสร้างวินัยจราจร และการป้องกันอุบัติภัยในโรงเรียนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งวันนี้นับเป็นรุ่นที่สองนะครับ จริงๆเราเราอบรมไปแล้วสองรุ่น รุ่นที่สามเราอบรมไปก่อนแล้วนะครับ น้องๆครับ น้องๆคงจะทราบแล้วว่าปัญหาอุบัติเหตุทางถนนนั้นเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้พี่น้องประชาชนชาวไทย รวมทั้งพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ต้องเกิดความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นชีวิตร่างกายนะครับ ทรัพย์สินให้ต้องต้องเกิดความพิการนะครับ เอ่อซึ่งนับเป็นถ้าประเมินเป็นทรัพย์สินแล้วเนี่ยเราก็นับว่ามันประเมินค่าไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประสบอุบัติภัยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นน้องๆในระดับเยาวชนนะครับ ที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศชาตินะครับ ส่วนใหญ่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็อย่างที่พี่เรียนไปแล้วว่ามันเกิดจากจักรยานยนต์เป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมารู้รู้วิธีการในการขับขี่ปลอดภัยยังไงนะครับ โดยเรามีวิทยากรที่มีความรู้และมีประสบการณ์มาถ่ายทอดความรู้ให้กับน้องๆนักเรียนได้ได้นำไปปฏิบัติในชีวิตจริง
นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่าน